วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม ทรงติดตามการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านห้วยดอกไม้ ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ที่มีนักเรียน สามสิบหก คน ครูตชดห้านาย และครูโรงเรียนคู่พัฒนาหนึ่งคนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลสอบระดับประเทศ เอ็น ที ด้านภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ ส่วนด้านคณิตศาสตร์ต่ำกว่าระดับประเทศ ส่วนผลสอบ โอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ มีคะแนนต่ำกว่าระดับประเทศ โรงเรียนจึงจัดค่ายพัฒนา โอเน็ต รวมทั้งให้ครูแนะนำผู้ปกครองให้ร่วมพัฒนาการเรียนของนักเรียน และจะส่งครูไปอบรมเพื่อการพัฒนาการเรียนการสอน กิจกรรมห้องสมุดมีบรรณารักษ์น้อย คอยแนะนำการใช้ห้องสมุด สัปดาห์ที่ผ่านมามีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ใช้บริการห้องสมุดมากที่สุด หนังสือที่ได้รับความนิยมคือหนังสือนิทาน นอกจากนี้มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน วาดภาพระบายสี และจดบันทึกในกระดาษ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสให้นักเรียนอ่านหนังสือทุกวันจะได้เรียนหนังสือได้ดีขึ้น กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนสอนให้นักเรียนรู้จักกิจกรรมร้านค้าและกิจกรรมออมทรัพย์มีสมาชิก หกสิบสอง คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ไปทัศนศึกษาที่จังหวัดสกลนคร โอกาสนี้มีพระราชดำรัสให้สอนการทำบัญชีสหกรณ์ให้แก่นักเรียน และฝึกให้นักเรียนเขียนความประทับใจของการไปทัศนศึกษา กิจกรรมห้องพยาบาล มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวิสิต ดูแลสุขภาพอนามัยของนักเรียน โอกาสนี้ทรงแนะนำให้ส่งเสริมอาหารที่ถูกสุขลักษณะแก่นักเรียนที่มีปัญหาสุขภาพ กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เน้นปลูกผักยกแคร่ และปลูกผักในล้อยาง เนื่องจากดูแลได้ง่าย ให้ผลผลิตดี มีการเลี้ยงไก่และปลา ผลผลิตที่ได้เพียงพอต่อการบริโภคภายในโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง เรียนหนังสือได้ดี กิจกรรมฝึกอาชีพนักเรียน เนื่องจากที่โรงเรียนปลูกพืชสมุนไพร จึงสอนทำลูกประคบสมุนไพร และจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียนและตลาดนัด นอกจากนี้ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬ สนับสนุนและต่อยอดการถักกระเป๋าจากเชือกมัดฟาง ทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์และการตลาดออนไลน์ เพื่อให้กลุ่มแม่บ้าน บ้านห้วยดอกไม้ มีอาชีพเสริมและรายได้เพิ่มขึ้น โอกาสนี้ กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนจังหวัดบึงกาฬ กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดำริ เริ่มระยะที่หนึ่งเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก มีสมาชิก สามสิบ คน ได้รับการฝึกอบรมความรู้ด้านการเกษตร การทำบัญชีครัวเรือน การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และเพิ่มความมั่นคงทางอาหาร ปัจจุบันเข้าสู่ระยะที่ ห้า มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเจ็ด คน มีผลิตภัณฑ์เด่นเช่น การแปรรูปสมุนไพร การทำปลาส้ม การทำหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทให้ทุกคนทุกฝ่ายช่วยกันปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
เพื่อที่จะได้ ก้าวหน้าขึ้นแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ ลูกหลาน ได้ทำต่อไปไม่ สิ่งที่ ทำเอาไว้ก็จะได้ อยู่อย่าง ยั่งยืนซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญคือ การพัฒนาอย่าง ยั่งยืนก็ได้ เพื่อหมายความถึงว่า ผู้ที่กระทำอยู่ก็ได้สืบทอดกันต่อไปส่วน ทางเจ้าหน้าที่ข้าราชการ ก็มีความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะ เสริมให้ ต่อเนื่อง เมื่อ รุ่นเก่าพ้นหน้าที่ไปก็มีรุ่นใหม่มารับหน้าที่แล้วก็ มีการตั้งใจเป็น มิตรเป็นเพื่อนกันทำงาน ร่วมกัน
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีทรงติดตามการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมราชบำรุง อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ที่มีนักเรียนระดับชั้นประถมวัย ถึงประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน ยี่สิบเก้า คน ครูตชดห้านาย ครูคู่พัฒนาและครูอาสาสามคนในปีการศึกษาที่ผ่านมาคะแนนสอบ เอ็น ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คณิตศาสตร์และภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ และคะแนนสอบโอเน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนมีการฝึกใช้คอมพิวเตอร์ในการศึกษาหาความรู้ ค้นคว้าข้อมูล เพื่อเพิ่มพูนทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ อีกทั้งมีโครงการส่งเสริมการพัฒนาเด็กปฐมวัยในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริโดยกรมสุขภาพจิตจัดกิจกรรม Triple P เพื่อส่งเสริมพัฒนาการและความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งได้รับสนับสนุนชุดของเล่นพระราชทาน ดำเนินกิจกรรมไปแล้วสองครั้ง มีแผนการดำเนินกิจกรรมอีกครั้งในเดือนมีนาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก และจะประเมินผลหลังเสร็จสิ้น กิจกรรมห้องสมุดได้รับหนังสือพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษา มีนักเรียนและศิษย์เก่าไปยืมเพื่อทบทวนตำราเรียนช่วงปิดเทอมและวันหยุด นอกจากนี้มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพและสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น อาทิการทำกระปุกออมสิน ผีตาโขน การแปรรูปผลผลิตที่หาได้จากในพื้นที่ อาทิน้ำพริก แจ่วดำ น้ำผักสะทอน สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เนื้อสัตว์ ถั่วเมล็ดแห้ง ผักและผลไม้ เพียงพอต่อความต้องการและเหลือจำหน่าย จัดตั้งเป็นฐานเรียนรู้ให้บริการประชาชนในการปลูกพืชผัก ปศุสัตว์และประมง เพื่อนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง ทั้งนี้จังหวัดเลยได้ร่วมโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันมีจำนวน สิบเอ็ด อำเภอ อาทิอำเภอด่านซ้าย จัดตั้งกลุ่มเพาะพันธุ์กล้าไม้ เป็นวิสาหกิจชุมชนจำหน่ายกล้าไม้ เช่นสัก มันเทศญี่ปุ่น และมะขาม สามารถสร้างรายได้ให้สมาชิกมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทให้ครูช่วยกันดูแลนักเรียน ทั้งด้านส่งเสริมความรู้ใหม่ๆ กระตุ้นพัฒนาการจะได้เป็นประชาชนที่มีคุณภาพต่อไป
จริงๆแล้วเนี่ยเห็นว่าครูที่ดีคือครูที่ตั้งใจดูแลเด็ก ใกล้ชิดมีครูมีความรู้ ใดๆก็ต้องมาเผยแพร่ให้ความรู้กระตุ้นแล้วก็ ช่วยพัฒนาการ ด้วยก็ร่วมมือกันกับทางด้านฝ่ายเกษตรให้ แล้วก็ฝ่าย สาธารณสุขดูแลสุขภาพคุณ เพื่อให้เด็กหลักของเรา มีคุณภาพที่ ดีร่างกายเข้มแข็ง จิตใจดีมี จริยธรรมคุณธรรม ที่เราสอนกันก็มีทุกอย่างสามารถทั้ง ใช้ ฝีมือใช้ความคิด ความรู้อ่านเขียน และ ทั้งทางด้าน ร่างกายให้ให้แข็งแรงอย่างนี้ก็ จะทำให้เรามีประชาชนที่มีคุณภาพ ต่อไปใน อนาคต